ค่ำวันอังคารที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ พุทธศาสนิกชนชาวไทย ต่างอาดูรกับการมรณภาพของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร หรือหลวงปู่ฝั้น ที่ชาวไทยให้ความเคารพรักและศรัทธา ซึ่งมีการจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพขึ้น ที่วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีผู้คนจากทั่วสารทิศไปร่วมแสดงความอาลัยกันอย่างเนืองแน่น พระอาจารย์ฝั้นเข้าพิธีอุปสมบท ณ วัดสิทธิบังคม จังหวัดสกลนคร เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ในปีต่อมาได้พบกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และได้ขอปวารณาเป็นศิษย์ เริ่มฝึกหัดปฏิบัติพระกรรมฐานนับแต่นั้นมา ท่านเทศนาอบรมใช้พระธรรมขจัดทุกข์ให้แก่ผู้หนีร้อนมาพึ่งเย็น ด้วยความเมตตาเสมอกันมาโดยตลอด พระอาจารย์ฝั้นถึงแก่มรณภาพด้วยโรคปอดและโรคหัวใจ สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปี สี่ เดือน สิบห้า วัน พรรษา ห้าสิบสอง
วาสาธุการอุทานวสุขโต วิสุทธิสาวโก แห่งองค์พระโพธิญาณ จิตตาสีโลปฏิทิโตแห่งกรรมฐาน วิโมกขธรรมสัมพิทายาน ปุญญาเข